ทำยังไงอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น
ฮะ
Jurassic World
เกาเหลา
เอ้ย Lego Jurassic World นะครับ แม่งกูหายไปหนึ่งเดือนแล้วมั้ง หายไปหนึ่งเดือนแล้ว ผมจะมาพากย์ The Lost World มันมันจะมีด่านที่ผมไม่ผ่านผมต้องอันนั้นขอไม่เล่นนะ
เลขประจำตัวมีอะไรนะ เลขประจำตัว
อะไรฉันไอ มันตั้งแต่เช้าแล้วมัน เจ็บคอ เฮ้ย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  เนื้อ
ตอนนี้จะทิ้งอยู่
เนื้อเสีย
เปิดเครื่อง
Oh
Oh my word, did you
มีห้า สิบที่
นี้ต้องอันนั้น
see that?
เนาะ
What am I saying? Of course you saw that.
มันมันเป็น ฉากที่ลุงบัก
ในในแฟ้มก็ไม่มี
หลุดออกมา
ที่
ด่านนั้นเล่นไม่ผ่านนะครับ คือมันกวนตีนผมอะกวนตีน เออกูไปไม่ได้ กูไปไม่ได้เด้อ ปล่อยวิ่งไปพังเลย
ในพี่ล่าใช้เด็กเหรอ เฮ้ย
อะไรเนี่ยเดี๋ยว
ใช้เด็กครับผมเฮ้ย
อีกองขี้ ส่วนใหญ่ผู้หญิงมันมุดขี้ได้อะ
ห้า แล้ว
อ๋อ
ขอเลือกป่ะผู้หญิงเหรอ
ใช่ ทุกตัวเลยมั้ง แต่อันนั้นเนาะมันมีผู้ชายตัวนึงที่ทำได้พระเอกใน Jurassic World
เออไป
โอเว่นเกดี้
ชิมิชิมิ
มันควรแสดงเดียวกันกับสตาร์ลอร์ดความสามารถค่อนข้างเยอะมาก
ชิมิชิมิ ชิมิ ชิมิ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 
ฟิวฟิว อุ้ยกระโดดโคตรสูงอะ แล้วก็ตัวละครชายอีกตัวหนึ่งเป็นเด็ก ชื่อ เอริก เอริกอะ
ห้า เราหลุด
สล็อตตก เออตก
You can't be here! This is private property! There's no sign of them. It's just like the Mary Celeste. Crew of the Marie Celeste were eaten by dinosaurs too?
Oh, sure, drop the anchor after they crash. Nice timing, you bozos.
God. Pirates! Stop them!
เย็บเด็ก แล้วแต่
I don't understand where the crew got to.
อืม
Oh, have we checked behind the ship for water skis?
อืม อืม อืม
อะไรหาอะไร
Hey, you're not the crew.
กูทำไปเป็น มึงมาดิอีโง่โอ้ยเดี๋ยว มันฟาดหน้ามัน
ห้า เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า โย
I don't like it on here. Why? Because the crew mysteriously disappeared and we're standing just above the most fearsome carnivore in the history of the world?
Actually, it's seasickness.
มันต่อกัน
Hey, what are you doing here?
แมวต่อกัน นี่กระโดดหลบอย่างสวย อุ้ย โอ้โห ผู้ผู้หญิงนั้นมันตีโหดแรงว่ะ
Oh, come on. Oh, so close. Oh, just a little further.
No, no, get away from that!
อ่าลูกบักออกแล้ว
ก็ก็มีไงครับนี่
Man, slow down a little.
มาดิ เออ
Uh, I don't think so.
ปิ้ว โดนไก่
Uh,
Never gonna know we have it if the thing won't make some kind of sound.
งวงใส่
He knows.
ลูกบัก ที่จริงมันเป็น สีเขียวนะ
Wake up.
แต่นะครับผู้พัฒนาเขาใช้สีเดียวกันหมดเลย เออ ลุงบักตามมา ฟิว อาปักอาปักอาปักจะป้อนไก่งวงให้
Dinosaur! Dinosaur! Dinosaur!
Oh, great! This is why I wanted you to buy film for the camera, Jerry!
โอ้ นี่ลุง
This guy's almost fully awake. You know where you're going?
เฮ้ยลุงขับรถดีๆ
Yeah, the waterfront's right on the other side of these warehouses.
เลย
Is there any way through?
จูเนียร์ขอโทษ
There could be.
มึงมาดิ กูชนตายหมด พัง
ผมอ่ะต้องผม
ไหนวะอันไหนของ
ไม่รู้
อาจารย์ทำไมไม่เลือกเอาอะ
รู้ว่า ก็จะแยกผมให้เป็นสามช่อ แล้วผมที่ว่ามันใหญ่กว่า
หืมต้องของก่อนถึงจะไปต่อได้
นั่นไงด่านนี้อีกแล้วกูว่าแล้วกูไม่อยากเล่นเลย
กินได้ไหมมามาเลย
อย่าง ตามเอง
เดี๋ยวมา
มันสั่งเลย
ใช่เกือบเกือบเกือบพันอะ
แกมันกินหมดเลย
อะไร
อุ้ยป้าโด
It won't eat you if you're a vegetarian.
อุ้ยตรงนั้นมันไม่โดนกินอ่ะ เขาไม่โดนไม่โดนกิน
No, not Larry! He owed me money!
มาเลยป้า พร้อมสู้นะ
I'm so glad I did that marathon last year!
เรียบร้อยปลาโดชนอะไรนะกระดูก
ในคอแฟน เปิดไปดูเนี่ย ในของเธอ ในของฉัน
ของฉันมันเป็นอันใหญ่
สอบกลางภาค
ไม่มีอะไรทำว่าง เอายางมา
ปีไหนอะ
เออเก่ง
ด่านนี้ก็ไม่อยากเล่นว่ะ
แล้วอ่ะ
มันไม่ใช่กิจกรรมนะสอบ
อะไรตอนนั้นก็เคยถามพี่ไล่อยู่อันนึง
จริงเหรอ
เข้าค่ายลูกเสือ
รักไง รักไง
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ไวรีอันนี้ภาพอะไรลูก ภาพอะไร เขาเขาเนี่ยมาดู
ยางนี่มันไม่ดีนะมันกินผมนะ
เนี่ยภาพเนี้ย
นี่กันสวยกว่า
ทำอะไรทดลองอะไรกิจกรรมอะไร
กิจกรรมอะไรอะลูก
เอาไปถาม
อีล่าโซดาป๊อบ
เปิดดูได้
ปันฝั่งเอ้ยอย่าเพิ่งปันฝั่งไหนสวยกว่ากันระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
ไม่รู้
ก็เป็นผู้ชาย
ไอ้คอมปี้อีกแล้ว ยิงทิ้งแม่งเลย อุ้ย
แค่นี้เหรอ กิจกรรมวันวิชาการ ก็
อืม
เดี๋ยว เออ ตรงไหนไม่ผ่านค่อย
อืมอืมอืม
แต่ตอนนี้ผ่าน สงกรานต์เหรอ ปสี่ จะเอารูปนั้นไป
เดี๋ยวเกิดมีอะไรแก้ไข
ถามแล้วส่วนให้ผม กวินแล้วอันนี้อะไร ไอ้ที่ถืออะ ได้ของขวัญ
เขียนว่า อุ้ย ล่าไม่อุ้ยโมนี่นี่ไงโมนี่ ยังเหรอไม่ชอบโมนี่
อันนี้เขาเรียกใส่บาตรหรือตักบาตรเทโวหรืออะไรเนี่ยทำบุญทำบุญ
ทำบุญตักบาตร
มันนี้เป็นสูตรโกงใช้ไดโนเสาร์กระโดดขึ้นมาจบจบปื้อปื้อปะตะปิงตาละเลโลตาละลาอะไร
ถักเปียให้ปันกันเขาเล่นก็ก็คือ
อัดคลิปอยู่เอ้ยคอมเป้
ฉันก็ขี้เกียจตัดคลิปลง YouTube ฉันก็เลยไม่อัดบางทีก็อัดแต่ขี้เกียจตัดก็เลยไม่ลงไม่เล่นทำฮีโร่ดีกว่าตรวจสอบความคืบหน้า
เดี๋ยวเล่นก็ว่าคืนขออัดคลิปให้เสร็จก่อน
อืมทำไมอันนี้มันแข็งเนี่ยเล่นอันนี้กันปันอยากเอาไหนระหว่างตกแต่งการจัดส่งโอ้โหน้ำลายเต็มหูเลยอันนึงมันนึงเอาใหม่ก่อนพิละพิละ
ฟึบ ตอนนี้จะสุด
เอาไหนปันเลือก
พี่ทับ
บอลเลือก
ผมขอไอ้กระดาษเมื่อกี้ได้ไหมครับมันไม่ตรง
ตรงนี้ตรงนี้แต่จริงๆตกแต่งไม่
We're taking these animals out of here.
อาหารว่าง
Back to the mainland.
ปันอยากได้ไหนปะ
Uh, I think I should tell you guys. Hammond told me these people might show up.
นี่ แบบข้าวได้แต่ ว่า
He did send a backup plan.
แต่ว่าอันพวกนี้คือไม่ได้คือ ล็อก
What backup plan?
เอาอันไหน
Me?
ข้าวก่อนในช่องไหนใส่ได้หลายรอบ
Still woozy? How much sedative did you shoot it with?
เอาไหนอีก
I I thought it was a stegosaurus.
ช่องอื่นต้องใส่ต้องใส่เออ
My depth perception is terrible.
ใส่ช่องเดียวกับพี่กันอันนี้มีไก่ด้วยนะ
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวดูไก่ก่อนไหม
ไก่นะ
อันนี้แสดง
เนี่ยตอนนี้อันนี้เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ด
วางขยายใช่ไหม ขยายใช่ไหม
มันต้อง
เฮ้ยมันใส่ช่องเดียวกันได้แล้วเนี่ย
ก็ใช่อ่ะขอโทษ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่นี้ให้มันเยอะกว่านี้ก่อน
ทำงานใจแอนมาเล่นเลย
เอาอันไหนอีกไหมเอาอันนี้อีกไหมเอาอะไรอีกไหมปัน
ไม่เอาละ
ได้ต่ออีกไหม
Who are you?
อ่ะ
เอาอันนี้ก่อน
ไม่ชอบแฮมเบอร์เกอร์แต่ว่าใส่ไม่พอแล้ว เอาน้ำอะไร
อ่าน้ำไหน
เลือกได้ค่ะสองรสคืออันนี้กับนมบานาน่ากับน้ำเปล่า
เอ้ยนมบานาน่าก็ได้ แต่ว่าลูกลูกค้าไม่ชอบแน่อะ
ไม่ อันนี้คือเราเอง เราก็ทำให้
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีกลับไปบ้านนะมิหาเจอมิจะ
อ่ะ พี่ไฟเขาทำอาหารเป็น เออลืม
เลโก้
พูดไปแล้ว
เพราะว่ามิมิจะต้องทำผสมน้ำแข็งเขา
อามาปาปาปาไปที่เป็นแม่เด้อ
อ่ะปันป้อนมัน
เออแป๊บนึง อ่ะไส้กรอก
เรามันเคี้ยวเสร็จกันปันปันปัน
อาหารไม่ย่อยไปเลยมาเหมือนกูอ่ะในชีวิตจริง
ต้องเอาไปค้างเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ตายอ่ะเล่นเกมอยู่ หายด้วย
อ่ะเผยให้
เดี๋ยวก็ยิงทิ้งแม่งเลย อ่ะ
หมดแล้ว เหลือไก่เหลือไก่ไก่ นมนมนม อีกรอบ โอเค เลือกของมันเจ็บ เฮ้ยได้อะไรกิมจิหัวไชเท้า
เฮ้ย
แต่จริงๆเรามีกิมจิแบบธรรมดาด้วยนะ มาเดี๋ยวเราจะมาเลือกอาหารฉบับปันปันให้ปันกินดีกว่าจะเอาเป็นกิมจิหัวไชเท้าให้ก่อนแล้วก็
อ่ะ เอาละ
กิมจิธรรมดาอันนี้น่าจะเป็นกิมจินะ
ถ้าผมเสร็จด่านนี้ผมจะต้องขอตัวลาไปกันแล้วนะครับ
เมื่อกี้ เสือใส่ซุปปลาหมึกก็ซุปสองชิ้นใส่ไปชิ้นเดียว ไก่ปันน่าจะชอบ
ตาลาเลโลตาลาลาโอจาเลโลโอจาลาฮะโฮฮโฮคาโฮโฮโฮตาโม
ไก่ผัดซีอิ๊ว
เอ๊ะอะไร
เออ เอาให้ข้าวปันไปหน่อยละกัน
ฮาโคโฮ เฮป เฮโปโปตาโมโฮโคฟานโตเอเลฟานโป
โอเคประมาณนี้นี่ คิดว่าปันน่าจะชอบนะแต่ปัน
อ่ะบอมบาดีโลโฮโคดีโล โฮโคฟาโตเอเลฟาโต
นี่ ปันคิดว่า เป็น
อ่ะ
อันนี้ให้ปัน
อ่ะ
นี่นี่ถ้าเป็นน้ำเปล่ามันต้องกดด้วย
อ่ะ
นี่ชอบปะมีไก่เผ็ดไม่เผ็ด
โอ้
แล้วก็กินแบบธรรมดามั้งกับ
มีกิมจิปะ
อันนี้จะเป็นกิมบับ เอ้ยกิมจิอะไรแล้วแล้วก็กิมจิธรรมดาแล้วก็กิมจิแบบหัวไชเท้าแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ไก่เผ็ดกับไม่เผ็ดแล้วก็ข้าว นี่กิมบับกิมจิก็ได้
เอาเอามาโปมาโป โอ้ยมันชนทีเดียวมันก็ล่วงมาแล้วไม่มันกิ้งไปเลย มันกิ้งไปเลยอะเมื่อกี้
กิมบับหัวกิมจิหัวไชเท้าเยอะมาก น่าจะกิมจินะไม่น่าใช่กิมบับเออกิมจิกิมจิ
เดี๋ยว
ว่าตรงนี้เลย นี่ ปันแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย อุ้ยได้อะไรอุ้ยได้โยเกิร์ตขนาดใหญ่
บ้า
เป็นน้ำ ต่อไปให้ปันอีกทีนึงแต่จะเป็นซีเรียลบ้าง
อ่ะ
ซีเรียลสามารถใส่กับนมได้เนี่ย
อ๋อ
อันนี้ใส่นมไปแล้วนะ จะเป็นแบบไม่ใช่ เมื่อกี้ปันกินข้าวไปแล้วต่อไปจะเป็นขนมไม่ใช่ข้าวจะเป็นองุ่น
องุ่น
สตรอเบอรี่มันใส่ข้าวเหนียวกันไม่ได้
สตรอเบอรี่
มันมีข้าวดำด้วยนะ
แล้วทำไมแล้วไงต่อ
มันใส่ได้แค่นี้ มีแค่นี้งั้นเดี๋ยวจะเป็น ขนมปัง
เนี่ยกินแต่เล่น
แล้วก็เป็น
There shouldn't be anyone else on the island.
เบอร์ เกอร์ไปละกัน มีซุปอะไรก็ไม่รู้ เอาเบอร์เกอร์อยู่ไหนวะเนี่ยอันนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวยา
เบอร์เกอร์ผสมอะไรกับอะไรได้เนี่ย นี่จะเป็นประมาณนี้แต่เบอร์เกอร์เยอะหน่อย
อ่า
มีซีเรียลสตรอเบอรี่องุ่น แล้วก็ ข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวเหนียวฉันอ่านข้าวเหนียวขนมปังแล้วก็ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ พี่ล่าฉันจะพูดกับปันว่า ขนมเอ้ยอะไรขนมปังแล้วไปพูดข้าวเหนียว
ขนมปัง แล้วก็ไปพูดข้าวเหนียว ถูกไหม
ใช่แล้วพี่ล่าก็ไม่ได้ ทำอะไรก่อน เอ๊ะให้ปันกินอะไรระหว่างน้ำเปล่าแล้วก็ นมบานาน่าคือนมกล้วยกับนมโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
ปันชอบโยเกิร์ตใช่ไหม
โยเกิร์ต
Come on! The Bigosaurus has escaped!
ปันชอบใช่ ไหม
ใช่
แล้วดูโยเกิร์ต
Oh, seriously.
มาเป็น หน้าแมวเลย
Learn their names, man.
อ่ามันคือคล้ายๆยาคูกินขนมปังแล้วก็
นี่
องุ่นนี่ นี่คือแฮมเบอร์เกอร์ปันแฮมเบอร์เกอร์ปันคือกินอยู่ข้างใน นี่ต่อไปผลล็อกเกอร์
นี่ ลูกจ๋าไม่มาแล้วจ้ะครับแม่ผมมาแล้ว ว้ากูไม่ได้ผิดนะกูไม่ได้ผิดนะไอ้ยิงยิงเฮ้ยไอ้เด้เนี่ยขังลูกกูกับกูใช่ไหมกูจะฆ่ามึงสมน้ำหน้า
สตรอเบอรี่คือมันจะเป็นรอบนึงได้สองอัน แต่ถ้าเป็นองุ่นมันจะเป็นรอบนึงได้หนึ่งอัน
ยังไม่จบ ครับแต่ เราต้องไปไทรเซราทอปต่อ
อันนี้ต้องแก้
แม่งต้องแพ้ชี้อะไรน่ะแล้วก็
เพราะว่า มันเป็นแบบเสียตังค์
เอ่อสเตโกซอรัส แองคิโล
Let me tell you about some of the attractions we have in store for the public.
สเอ้ยไม่ใช่ไม่มีแองคิ โลซอรัสแล้วกูจะพูดทำไม
For a start, we'll have a Pachycephalosaurus petting zoo. Of course, those particular dinosaurs have a habit of headbutting anything that moves.
หมดแล้ว อุ้ย เมื่อกี้อะไรสเต็กเหรอ
But the same is true of goats, and everyone seems okay with them.
อุ้ยมัน แลบลิ้นด้วยปัน
ถ้าเอาออกก็ต้อง
อ่ะ
จะไปหา
นี่อะไรเนี่ย
อ่า
คิมบับ ชุงมูชุงมู แล้วก็ไอ้กล้วย
Another plan is to use brachiosauruses as slides, thanks to their long necks.
นี่ อยากได้อันนี้
And as they're herbivores, they're extremely
มันข้างในจะเป็น
อ่ะ
อุ้ยมันมีไอติมด้วยนี่
unlikely to eat any of the visitors.
แต่ขี้ เกียจ
We think we'll lose one, perhaps two in every thousand, which is well within our safety
แล้วก็ มีแบบสั่งของ เดี๋ยวสั่งของมาบ้าง
อ่าอ่าอ่า
margins. A particularly profitable money
บาบาบาเบเบ เบบูบูบู
ของปันน่าจะชอบเป็น
spinner will be the Triceratops ring toss, a variant of the fairground mainstay with the added
คุกกี้ ต๊อกบกกี้
ไม่ไง ต่อยหน้าไปสองตัวเลย
difficulty of the competitors having to get the hoops over a moving target. I wager that one will bring in quite the pretty penny.
อุ้ยเฮ้ย คือโกโกวา
And finally, I don't have to tell you just how exciting our ghost train will be when we fill it with live velociraptors.
มันมีราเมงหมูย่าง มีอูด้ง
I suppose we'll probably have to muzzle them
อุ้ยราเมงชื่อคาปิบาร่าฉัน
ทงคัตสึ
trim their toenails.
อ๋อทงคัตสึมันเป็นแบบนี้งงมาก อะไรเนี่ย มีโอเด้งร้องทงคัตสึมันเป็นไอติมไก่
อ่ะ อ่ะ
ลองดูแล้วกัน
ไอติมราเมง
มีทาโกยากิด้วยน่ารักมาก
ทาโกะไม่ใช่ดาโก
ปัน ไม่เขียนทาโก มีข้าวหน้าแซลมอนเดี๋ยวสั่งแค่นี้
One might say.
รสชาติไหนมันจะมาก็ไม่รู้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
กด subscribe
ด้วยนะครับ ผมจะได้มาทำคลิปต่อๆไปนะครับ
และกดกระดิ่งกุ้ง
และกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
มันข้ามหญ้ามาด้วย นี่แมวพี่อาการปัน
เดี๋ยว
มันชื่อโมจิสตรอ
อะไร
นี่ไง
เบอรี่ นี่
คนนี้ก็ไม่ใส่
อันนี้เปิดของเปิดกล่องได้มา